สวัสดีค่ะ เรามาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ความรักนะคะของชาวธาตุไฟนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนกุมภาปีนี้มี ยี่สิบเก้า วันธาตุไฟก็ได้แก่ ธาตุเอ่อธาตุไฟได้แก่สิงห์เมษธนูนะคะ โอเค พลังงานธาตุไฟนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ธาตุไฟก็ดูได้เนาะเรามาดูกันว่า เดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวธาตุไฟนะคะ และคนรักสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอพลังงานชาวธาตุไฟนะ โอ้ ใบแรก โอ้โห Ten of Pentacle นะคะ พลังงาน สิบ เหรียญค่ะ มีความรักที่เต็มเปี่ยมพร้อมจะสร้างครอบครัว หัวใจรักที่มั่นคง แล้วก็อยากที่จะลงหลักปักฐานนะคะ คุณมีคนรักของคุณอยู่แล้ว แน่นอนเลย เป็นความรักที่เต็มหัวใจเลยค่ะ หากพูดถึงเรื่องการเงินนะคะ คุณนะมีโอกาสได้ โชคก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนใหญ่ การลงทุนกิจการใดๆนะคะ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ จะได้มีการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ ธุรกิจที่คุณเริ่มนะ จะเจริญเติบโตดีนะคะ สร้างมูลค่าให้คุณมหาศาลเลย แล้วความรักนะคะ อืม เป็นการเริ่มต้นนะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นนะคะ หรือว่า เป็นการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ เป็นการเริ่มต้นมีครอบครัวก็ได้ หรือหากเป็นคู่รักที่มีประเด็นก็อาจจะได้มีการเจรจาพูดคุยเริ่มต้นกันใหม่นะคะ โอ้โห Two of Cups ค่ะ เป็นพลังงานของ การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ การสานความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อ มองว่าคุณชาวธาตุไฟคุณมีคนที่คุณรักอยู่แล้วนะ ใช่ไหมคะ เป็นคนที่คุณรักเขาแบบเต็มหัวใจ แต่มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าคุณกำลังแอบรักใครอยู่หรือเปล่าคะ มีคนที่คุณอยากจะไปมอบหัวใจให้เขา อยากจะไปเปิดเผยความในใจ อยากจะไปขอโอกาสเขามาเริ่มต้นใหม่มาเป็นแฟนกันไหม ใช่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ คนที่คุณแอบรักนะคะ คนที่คุณชอบ คนที่คุณบล็อกกันไป คนที่มีปัญหาปิดกั้นหัวใจกันไป คนที่ผ่านมาพวกคุณอาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ มองได้เลยว่าจริงๆอ่ะ พวกคุณน่ะมีใจที่ตรงกันนะ เขาก็เป็นมั่นคงอยู่กับคุณนะคะ เป็นคนรักที่มองว่าคุณเนี่ย คู่ควรแล้วนะคะ แล้วคุณก็มีหัวใจรักให้เขานะคะ ทั้งคู่เนี่ยมีความคิดตรงกันที่อยากที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่ ไพ่แปดดาบเป็นไพ่การบล็อก การปิดกั้น การไม่เปิดเผยความจริง การพูดไม่ตรงกับใจ การที่ การที่ใครคนหนึ่งอะค่ะ อาจจะมีความรู้สึกที่ ไม่กล้าที่จะรักกลัวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตเดิมๆเก่าๆที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจนะคะ พวกคุณก็เลย หยุดพักความสัมพันธ์กันไปที่ผ่านมา หรืออาจจะไม่เคยเริ่มความสัมพันธ์กันเลยด้วยซ้ำแต่เป็นความรู้สึกที่ มีอยู่ในหัวใจ เป็นสิ่งที่ซ่อนไว้ สิ่งที่ยังไม่เปิดเผยนะคะ แล้วจู่ๆความรักก็หยุดลงนะคะ คุณต้องการที่จะหวนกลับไปแก้ไขหรือใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาต้องการที่จะย้อนกลับมาค่ะ เป็นพลังงานของลมพัดหวนนะคะเนี่ย ประเด็นก็คือพวกคุณน่ะปิดกั้นหัวใจกันและกันนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย พวกคุณมีใจตรงกันนะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณต้องปิดกั้นกันไป ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่พวกคุณอาจจะคุยกันไม่เข้าใจ ไม่ลงตัวกัน จริงๆก็เกี่ยวเนื่องด้วยนะคะ กับเรื่องการดาวยกย้ายเนาะ จริงๆแล้วมีมีผลมากๆเลยนะคะ กับหลายๆธาตุนะคะ ที่ที่โดนพลังงานตรงนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าชาวธาตุไฟรักของคุณนะคะ สถานการณ์ที่เคยหยุดนิ่งกันไป เคยถูกบล็อก หรือว่าการปิดกั้นใดๆก็แล้วแต่ ตอนนี้นะคะกำลังจะวนกลับมา มีโอกาสได้แก้ไข ได้พูดคุยได้เจรจากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห มันจบแล้วค่ะ สถานการณ์ที่ผ่านมา จบแล้วความขมุกขมัว จบแล้วการปิดกั้นหัวใจนะคะ จากนี้คุณและเขามีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดคุยค่ะ แล้วก็ สานความสัมพันธ์ กันอีกทีนึงว่าจะยังไง จะไปต่อหรือจะยังไง โอ้ย Sun แล้วก็ Death เอ้ย Death แล้วก็ The Sun ค่ะ ขออภัย ดีมากๆเลย เป็นไพ่ที่บอกเลยนะคะว่า มันยังไม่จบค่ะ คนที่คุณวนเวียนคิดถึงเขาอยู่นะคะ คนที่บล็อกคุณไป คนที่คุณบล็อกเขานะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยยังมีหัวใจที่ตรงกันค่ะ ยังเป็นเลข infinity เนี่ยเห็นไหมคะ สองเหรียญ วนกลับไม่มีที่สิ้นสุด แล้วทุกอย่างก็จบลงค่ะ มองว่านะคะ ภายในเดือนนี้นะคะ สถานการณ์นิ่งเงียบต่างๆ การปิดกั้นหัวใจนะคะ จะ หยุด จบปัญหาแล้วเริ่มต้นใหม่เป็น The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับค่ะ คุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยกันปรับความเข้าใจเริ่มต้นกันใหม่นี่ไหมคะ เป็นหนึ่งไม้เท้า มีความสุข เป็นความสุขความรักที่พวกคุณรอกันมานานแสนนานน่ะนะคะ โอ้โห เป็นพลังงานของโชคชะตาค่ะ ชาวธาตุไฟคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ หากเราพูดถึงใครคนนี้นะคะ แล้วคุณกำลังนึกถึงเขาคนนั้นอยู่นะคะ คนที่อยู่ในความคิดความนึกความคนึงหาของคุณตอนนี้เนี่ยแหละ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณ หากสองถ้วยนะ Two Cup มาตรงกับ Wheel of Fortune นะคะ อีกทั้งมีสิบเหรียญนะคะ The Sun มาอย่างนี้นะ บอกเลยว่า พวกคุณเป็นเนื้อคู่กัน แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องของเวลา ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็น divine timing เป็น เหมือนกับบทพิสูจน์นะคะ ทางจิตใจว่าพวกคุณจะยังสามารถฟันฝ่าอุปสรรคความเงียบงันแบบนี้ไปได้ไหม หากพวกคุณไม่ได้พูดคุยกัน พวกคุณไม่ได้พบเจอกัน พวกคุณปิดกั้นกัน ปัญหาต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาทำให้พวกคุณต้องจบความสัมพันธ์กันไป คุณจะยังรักกันอยู่ไหม ในหัวใจคุณจะมีคำตอบว่าอะไรนะคะ ในวันที่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไงกับเรา แต่ผลสุดท้ายแล้วนะคะ พวกคุณก็พิสูจน์กันได้ว่า ต่อให้พวกคุณจะอยู่ห่างกัน พวกคุณจะไม่ได้คุยกัน พวกคุณก็ยังมีความคิดถึง มีความคะนึงหา มีความโหยหากันอยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะการจบการจากการทะเลาะกันเงียบ ไม่มีสิ่งใดมาเปลี่ยนความรู้สึกที่คุณมีต่อคนคนนี้ได้ ดังนั้นนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา ก็เลยหมุนแล้วค่ะนะคะ โอ้โห การรอคอย เห็นไหม เป็นคนทางไกลหรือเปล่าเอ่ย ไพ่เดท ไพ่เดทก็คือคนไกลนะ ไพ่เดทอาจจะมีพลังงานพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนไกลนะ เป็นชาวต่างชาติเนี่ย มันมีการรอคอย รอคอยที่จะเดินทาง ว้าว อุ้ยผ้าเอ้ย ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ออกมา เอ่อ จริงๆมีพลังงานสิงห์ของชาวธาตุดินด้วยนะคะ ไปดูได้นะ เออ มี มีชาวราศีสิงห์ออกมาด้วย ทีนี้นะคะ เป็นความรักที่ พวกคุณน่ะ มั่นคงต่อกัน จิตใจคุณมั่นคงโดยที่ไม่ต้องสื่อสารหรือเจรจาเลย ขนาดพวกคุณถูกบล็อกถูกปิดกั้นนะคะ คุณ แทบจะไม่ไม่เห็นแสง สว่างในความสัมพันธ์นี้เลย แต่พวกคุณก็ยังรักกันมั่นคงค่ะ พวกคุณยังรอคอย อีกคนนึงก็รอคอยอย่างมั่นคง อีกคนนึงก็มีใจรักที่มั่นคง นี่แหละนะ อู้ เห็นไหมคะว่า ไพ่ด้านบนนี้นะคะ ก็เป็น Infinity เลขแปด บนศีรษะของราชินีข่มสิงโต ก็เป็นหมายเลขแปดนะคะ Infinity พวกคุณน่าจะมีพลังงานที่เชื่อมโยงกันมายาวนานนะเนี่ยนะคะ แล้วยังไงต่อเอ่ย Queen of Cups นะคะ Queen of Cups บอกได้เลยว่าคุณคือคนของใจค่ะ ความใจดีของคุณ ความน่ารักของคุณ ความอ่อนโยนของคุณนะคะ เข้าไปละลายใจคนคนนี้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะมีพลังงานของความ popular นะ เพราะมีพลังงาน The Sun ด้วยเนาะ ทีเนี้ย แต่ว่าความใจดีความน่ารักของคุณนะคะ ด้วยเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมานะคะ เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ มีพลังงานของความคิดถึง ความคิดถึง แบบคิดถึงจริงๆอะนะคะ ส่งมานะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ โอ้โห judgment ค่ะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากเป่าประกาศค่ะ อยากจะบอกให้โลกรู้ไปเลยค่ะว่า คนนี้แฟนฉัน คนนี้แฟนผมนะคะ เป็นการเป่าประกาศ เป็นการตื่นรู้ก็ได้นะคะ judgment เทวดาเป่าแตรแล้วนะคะ เขาเหมือนกับรู้หัวใจตัวเองแล้วว่า หนึ่งคนที่เขารักนะคะ คือคนที่เขาเนี่ยจบความสัมพันธ์ไปด้วย คนที่บล็อกเขาไปนะคะ คนที่อาจจะเคยมีปัญหามีประเด็นกันที่ที่ผ่านมานะคะ เขารู้จากหัวใจตัวเองแล้วอะนะคะ มันเป็นการที่เขาเนี่ยอยากที่จะมาบอกกับคุณแล้วนะคะว่าเขาอยากมีคุณเดินเคียงคู่เคียงข้างไปด้วยกันนะคะ Hangman โอ้ พลังงานของการตื่นรู้จริงๆด้วย คนคนนี้ มีพลังงานของการ awakening แล้วนะคะ Hangman สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ คนคนนี้ผ่านบททดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตีลังกากลับหัวหลายตลบเลยนะคะ ที่จะพยายามสลัดคุณออกไปนะคะ จาก จากหัวใจนะคะ เนี่ย เพราะมันผ่านเดทขึ้นมานะคะ เขาทำไม่ได้จริงๆนะคะ หัวใจเขายังมีอยู่ อยู่ที่คุณแบบเต็มหัวใจเลยอะค่ะ มันเหมือนเป็นการเป่าประกาศ เหมือนเสียงในหัวใจเขามัน มันตะโกนออกมาว่ารักคุณน่ะ เขาไม่สามารถที่จะหลีกหนีหัวใจตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะไม่ยอมรับความจริง ต่อไปได้แล้วอะค่ะ มันเป็นอะไรที่จะต้องเปิดเผย แล้วก็มาบอกให้คุณรู้เท่านั้นเลย มองว่านะคะ ชาวธาตุไฟมีเกณฑ์อย่างมากเลยที่คุณจะถูกสารภาพรักในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หรือคุณอาจจะกำลังอยากที่จะไปสารภาพรักกับคนคนนั้นของคุณที่อยู่ในใจของคุณก็ได้นะคะ โอ้ ไพ่ Take Action ออกมาเลย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางค่ะ คุณรอการเดินทางแล้วก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงมากเลยนะคะ ที่คุณจะต้องเตรียมตัวเก็บกระเป๋าออกเดินทางไกลแล้วนะคะ หรืออาจจะมีคนที่มาหาคุณนะคะ นี่ไง การขอความรักค่ะ การตระหนักรู้ การตื่นรู้หัวใจตัวเองนะคะ เด็กถ้วย คุณกำลังจะมีคนมาขอความรักจากคุณค่ะ คุณกำลังจะได้รับการเจรจา คุณกำลังจะได้รับ การที่ เอ่อ เขาเรียกว่าปรับ ปรับความคิดเห็น ปรับทัศนคติกันนะคะ เรื่องใดๆที่ไม่เคยลงตัว ที่เคยมีปัญหากันนะคะ ที่ผ่านมา จากนี้คุณทั้งคู่นะคะ จะได้มาพบมาเจอกัน แล้วก็พูดคุยใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ เป็น เป็นความรักที่รู้สึกว่า คือไพ่ใบกลางเป็น Wheel of Fortune อะ บอกเลยว่านี่แหละเป็นเส้นทางของคนที่จะได้มาพบมาเจอกัน เป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะมีสิ่งใดมาขัดขวางได้เลยนะคะ ไพ่ใต้สำรับหนึ่งเหรียญค่ะ โอ้โห พลังงานสายเปย์ชาวธาตุไฟค่ะ คุณคนนี้นะคะ บอกเลยว่าเขารักคุณเต็มหัวใจ แล้วก็มีแค่คุณคนเดียวเลย เต็มหัวใจเลยจริงๆ เห็น เห็นไหมคะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีสถานะ เขาจะขอคุณเป็นแฟน แต่หากคุณเคยเป็นแฟนแล้วบล็อกกันไปแล้วนะคะ เป็นคนรักเก่าของคุณ เขา มีโอกาสที่เขาจะขอคุณนะคะ มั่นหมายแต่งงานได้เลยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่การเริ่มต้น ไพ่การขอความรัก ไพ่การเริ่มต้นชีวิตครอบครัว ไพ่การแต่งงานก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของโชคลาภก้อนใหญ่ด้วย มีเกณฑ์ที่เขาจะเอาของขวัญมาให้คุณ ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าหนึ่งเหรียญแบบนี้นะคะ เหมือนกับน่าจะเป็นสิ่งของมีค่าค่ะ บางสิ่งบางอย่าง เขารู้ใจคุณนะว่าคุณอยากได้อะไรนะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นสร้อย แหวน ข้อมือกำไล ใหญ่ๆเลยก็น่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ ต้องแล้วแต่นะคะว่าใคร เคบอยู่กับแบบไหนมีสถานะอะไรยังไงเนาะก็แล้วแต่บริบทของแต่ละคู่นะคะแต่บอกได้เลยว่าเป็นของที่มีคุณค่ามีมูลค่าต่อจิตใจด้วยแน่ๆเลยใดๆก็คือ อะไรก็แล้วแต่ เอ่อเรื่องความรักเนี่ย มันก็วัดกันไม่ได้ที่มูลค่าหรือเงินทองเนาะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินนะคะนั่นก็คือความรักที่คุณทั้งคู่มีให้กันไม่สามารถจะเอามาเปรียบเทียบได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็แล้วแต่นะคะความรักของคุณทั้งคู่นะมันยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะและคนคนนี้ เดี๋ยวเราขอดูเอาคำหน่อยว่าสุดท้ายแล้วนะคะคุณกับเขาจะลงเอยแบบไหนกันดีโอ้แต่ไพ่ที่ดีออกมาหมดเลยไพ่ The Sun นะคะสิบเหรียญสองถ้วยนะคะโอเคขอดูเอาคำของชาวธาตุไฟนะคะจะเป็นอย่างไรหนึ่งใบสรุปนะคะหนึ่งใบหรือกี่ใบดีหนึ่งใบเนาะหนึ่งใบ ชูแวบโอ้โห King of Wands คุณ เป็นคนที่มุ่งมั่น และคนคนนั้นก็มี passion กับคุณมากๆเลยเขาเป็นคนที่ชอบคนที่ทำงานนะคะเป็น working man working woman แล้วคุณก็เป็นคนคนนั้นของเขาเลยค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่บ้างานมากก็ได้ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณเพราะมัวเอาแต่ทำงานนะคะปล่อยให้คุณรอคอยมานานแสนนานรอเกอร์แต่ตอนนี้เขารู้หัวใจตัวเองแล้วและโอ้โห The Emperor ด้วยความขยันหมั่นเพียรของเขานะคะอุ้ยโอ้โหเสียงดังไปหรือเปล่า เขาคนนี้นะคะได้ transform ตัวเองนะคะจากที่ผ่านมาเป็นราชาเนาะ แล้วเขาเนี่ยเหมือนได้ตื่นรู้อะคนคนนี้มีการตื่นรู้จริงๆนะคะนะแล้วตอนนี้ค่ะ transform มาเป็น ราชาของราชาทั้งปวงนะคะ The Emperor เป็นราชาของทุกๆราชาเลยค่ะเขารู้หัวใจตัวเองแล้วและคนคนนี้นะคะจะไม่ยอมให้คุณหลุดมือไปแน่นอนเพราะ The Emperor เป็นพลังงานของราชาที่รักใครรักจริงค่ะแล้วก็วางแผนอะไรนะต้องทำให้สำเร็จเป็นคนที่ชอบเป็นผู้นำในความสัมพันธ์และเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดลอยไปอย่างแน่นอนคนคนนี้นะคะรักมั่นคงอืมดีมากๆเลยนะคะเนี่ยเดือนกุมภาของชาวธาตุไฟนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะมีพลังงานที่ตรงกันหรือใกล้เคียงนะคะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะเรามาดูดวงส่วนตัวกันนะเพราะว่าตอนนี้เป็นพลังงานโดยรวมแต่ถ้าหากใช่ก็รับไปได้เลยนะคะขอให้มีความสุขมากๆเลยชาวธาตุไฟเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ